หน้าเราบานมากหมอยังฉีดให้ข้างละ สามสิบห้า ยู ติดต่อกัน สาม ครั้ง หน้าเล็กลงมากๆเท่ายุงเลย เออ <laughs> ชอบคำนี้มากเลยความหน้าเล็กเท่ายุง อะ แชร์ประสบการณ์นะคะ ส่วนตัวนะ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ฉีดกรามของตัวเองนี่แหละ แรกๆที่อังฉีดอะ อังก็ใช้โดสเยอะ สองข้างอังใช้ ห้าสิบ ยู ก็คือข้างละ ยี่สิบห้า แต่พอฉีดไปเรื่อยๆอะ ครั้งหลังๆอ่ะคือใช้โดสน้อยลง อย่างครั้งล่าสุดอ่ะ อังใช้แค่ข้างละ สิบห้า สิบห้า ยูนิต สองข้างก็คือ สามสิบ ยู เออ คือพอเราฉีดลดขนาดกล้ามเนื้อกรามไปแล้วอ่ะ แล้วพอโบมันหมดฤทธิ์เนาะ สักประมาณ หก เดือนอ่ะ ส่วนมากนะ กล้ามเนื้อจะไม่ได้กลับมาใหญ่เท่าเดิม มีใครเคยเจอประสบการณ์นี้เหมือนกันไหม อย่างของคอมเมนต์ เอ่อ คุณ คุณท่านนี้นะคะ ก็เจอประสบการณ์เดียวกับอังเลยก็คือฉีดไปหลายครั้ง แล้วมันก็เล็กลงแบบเกือบถาวร แต่ถ้าเกิดว่าเราเว้นระยะนานขึ้นอ่ะ อาจจะสักปีนึงอ่ะ ก้อนกล้ามเนื้อมันก็อาจจะกลับมาได้นะคะ เพื่อนๆที่เคยฉีดโบกราม เคยฉีดโดสมากที่สุดกี่ยูนิต ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะคะ